หลายคนนะครับก็จะจับตาในวันพรุ่งนี้เนาะทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีการประชุม ก็จะเป็นการประชุมเนาะซึ่งการเปลี่ยนแปลงก็จะมีมากมายนะก็ต้องมีการแต่งตั้งนะในตำแหน่งที่ขาดหายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเลขาพรรคนะซึ่งต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพรรคพลังประชารัฐนะมันเป็นระบบเลขาหัวหน้าก็คือแกนหนึ่งไปหาเลขาอีกแกนหนึ่งเนี่ยไปหาหัวหน้าดังนั้นพอมีเวลาที่เอ่อแตกกันก็เลยเป็นเหมือนที่เห็นนะทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าจะดูต่อจากนี้เนี่ยนั่นก็คือว่าเอ้ยวันพรุ่งนี้จะมีการขับเลยหรือเปล่าจากสสไม่มีวันพรุ่งนี้จะไม่มีการขับเพราะเหตุผลยังไม่เพียงพอมันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นมติพรรคซึ่งเอาไปสอดคล้องกับจริยธรรมที่ก๊อปมาเลยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก๊อปจริยธรรมมาเป๊ะๆเลยนะคือวินิจฉัยคือง่ายเลยคือถ้ามาบอกว่าขัดหลักของพรรคแล้วขับออกด้านจริยธรรมก็คือตรงเป๊ะกับศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินง่ายไปเลยส่งปปชอืมส่งปปชปปชก็จะส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถ้าผิดหลักจริยธรรมก็คือไงคะคุณเอ๋ปรินาเอ่ยตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตเอ่ยอะไรเอ่ยเพียบพลาบเต็มไปหมดไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นสสพรรคพลังประชารัฐก็เคยไอ้นี่มาแล้วเสียบบัตรแทนกงแทนกันอะไรก็โดนกันมายิ่งกว่าคุณนาอ่ะก็ตามนี้นะคะแต่ว่าก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะว่าจะเกิดอะไรอย่างไรหลังจากนี้แต่วันพรุ่งนี้ไม่มีการขับแน่นอนเชื่อดิฉันถ้าจะทำจะไม่ทำแบบกระโตกกระตากจะมีการแบบทำแบบ slow motion ประเด็นที่สองนั่นก็คือว่าต้องจับตาบทบาทฝั่งนิติบัญญัติคือถ้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะกอบกู้ชื่อเสียงอย่างที่บอกต้องไปลบภาพก่อนว่าเป็นพรรคเฉพาะกิจโชว์ performance ก่อนให้เป็นเรื่องเป็นราวทุกวันนี้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยภาพก็คือพรรคนั่งร้านนโยบายหาเสียงพรรคพลังประชารัฐดีมากนะปีหกหกอ่ะแต่ไม่มีใครจำได้เลยไม่มีใครจำได้เลยจำได้อย่างเดียวคือจำจำคุณโอชัยวุฒิคนเดียวแล้วพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ contribute คุณชัยวุฒิในฝั่งนิติบัญญัติเข้าใจปะมันก็เลยเป็นแบบนี้ฝั่งบริหารยิ่งเงียบกริบฉันถามเธอฉันถามเธอเนี่ยอะตอนผู้กองอยู่เธอจำอะไรได้ในกระทรวงเกษตรปลาหมอคางดำแม่อย่างเดียวสปก.เอ่ยอะไรเอ่ยมันไม่ดังมันกริบมันเงียบมันกริบเข้าใจไหมแต่เงียบกริบเกษตรก็เลิศสุดแล้วเธอไปดูนี่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เธอตอบมาสิว่าเขาทำอะไรโดดเด่น ตอบมาสิ สักหนึ่ง ขอแค่อย่างเดียว นะ ตอบไม่ได้ ฉันเองยังไม่รู้เลย ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเป็นฝ่ายบริหารก็ไม่ได้ทำได้จะดี เงียบกริบ ผลงานก็ไม่มีถึงพี่น้องประชาชน สสในสภานิติบัญญัติ ก็ไม่มีใครโดดเด่น ไม่มีอลังการ สื่อไม่ทำข่าว โซเชียลมีเดียของพรรค เอาภาพมาวาง ไอเอาตัวหนังสือใส่ เด็กจัดบอร์ดยังทำดีกว่านี้อีก นึกออกไหม แคนวาส่งไปเรียนเปล่า กราฟิก นี่พูดแบบตรงไปตรงมาเลย แบบใหม่ๆเลยนะ คือถ้ามาฟังแล้วเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเมืองมันยุคใหม่ ถ้าพรรคพลังประชารัฐจะปรับตัวก็ต้องปรับหลายอย่าง ปรับภาพปรับอะไรหน่อย คนไม่ฟังเลยนโยบายนะ นโยบาย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรต่างๆเลิศนะ เป็นแบบแบบ mix เลย ลดน้ำมงน้ำมัน ลดค่าฟงค่าไฟ อุ้ยฉ่ำมง แต่ทำไง กริบ ถึงเวลาไม่พูดนโยบายที่อยากจะทำ ไม่มีอำนาจต่อรองใดๆ ไม่เลิศ ตรงๆเลย ไม่เลิศนะคะ อีกคน อีกฝ่ายหนึ่งฉันจะพูดนานแล้ว แต่ด้วยความว่าพรรคเขาไม่ดังไง พรรคเขาไม่สปอตไลท์ ไม่สปอตไลท์คือยังไง พรรคพลังประชารัฐเนี่ยใช้คอนเซปต์ปกป้องสถาบัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย รายละเอียดเนี่ยจริงๆเขาห้ามใช้อะไรแบบนี้ ห้ามใช้มาหาเสียงทางการเมือง ห้าม ห้ามไปยุ่งกับสถาบันเลย เลย อันนี้ไม่ได้ไปกล่าวหานะ เธอไป search ดูได้ แต่บังเอิญพลังประชารัฐมันไม่ดังไง มันเงียบๆไงเธอ มันไม่มีใครสนใจ ก็เลยไม่มีใครไปร้อง เพราะต่อให้ ต่อให้ไม่ร้องก็เสี่ยงได้เท่านี้ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่อ่ะ อ่ะเธอ อันเนี้ย ฉันท้าเลยยุบสภารอบหน้าเนี่ย สิบคนถึงไหม เข้าใจไหม มันก็เลยไม่มีใครสนใจไง จะปกป้องสถาบันจะอะไรก็ตามแต่ไม่มีใครสนใจเลย เพราะพรรคมันกริบ มันเงียบ เข้าใจไหม มันไม่ popular นึกออกไหมนะ อืม ประมาณเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาประชุม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงว่าตกลงใครก็น่าจะเป็นคุณไพบูลย์นะ พบนตตวนะ ไพบูลย์นิติตะวัน อืม